Have fun with you.
กราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านอาคม Channel นะครับผมวันนี้เราจะมา Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่า เวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมนะครับ Pick a Card เป็น Pick a Card mini นะครับเราจะไม่ได้ Pick a Card ชุดใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูชุดใหญ่เราก็มีชุดใหญ่เช่นกันนะครับใน channel เราผมขอเวลาสับไพ่แป๊บหนึ่งครับผม
がオーライサニーへ差し込む光、あの日誓った言葉。
ผมได้ทำการแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด4กองเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ topic ที่ว่า เวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมเราจะตั้งสมาธิพร้อมกันแล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับผมนึกถึงหน้าเขาคนนั้นขึ้นมาครับผมเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมทำสมาธิพร้อมกันเริ่มได้ครับผม ผมหวังว่าเพื่อนๆจะทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะครับผมลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาเพื่อนๆที่สุดครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังเลือกไม่ได้แล้วเนี่ยก็ทำสมาธิใหม่ครับผมแล้วก็ หายใจเข้าลึกๆกด pause ไว้ก่อนครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยกด play นะครับเอาล่ะสำหรับคนที่พร้อมแล้วผมจะตั้งชื่อกองไพ่นะครับ กองที่1เป็นกองเรือนะครับผมกองที่2ก็จะเป็น กองเบี้ยนะครับกองที่3จะเป็นกองบิชอปแล้วก็กองที่4จะเป็นกองม้านะครับ1 2 3 4เราจะเรียงจากซ้ายไปขวาเสมอนะครับ channel เราเอาละครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะ เลือกได้แล้วนะครับกดที่ time stamp แล้วก็รับคำทำนายได้เลยครับผม กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกองที่1นะครับเราอยู่กันใน topic ที่ว่าเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมนะครับกองที่1ก็จะเป็นกองเรือของเรานะครับผม เปิดไพ่เลยแล้วกัน1ไม้เท้า Hangman The Wheel แล้วก็3ดาบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคนที่เพื่อนๆถามถึงยังโสดอยู่หรือเปล่าหรือเพื่อนๆมีแฟนแล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่าใจเขาอะมันเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้มันมีพันธะนะครับถามว่าเขาหวั่นไหวบ้างไหมเขาหวั่นไหวให้เราแบบ เต็มที่แต่ว่ากองเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจเนาะเพราะว่ามันเหมือนมันเจอกันแล้วมันถูกใจมันเหมือนมันเคมีตรงกันมันใช่อะคนนี้อยู่ใกล้เราแล้วรู้สึกเขาหวั่นไหวแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทั้งเขาและเราอ่ะเหมือนมีบางอย่างที่มากั้นเอาไว้มันเป็นไปไม่ได้มันอาจ จะมีปัญหาเรื่องมือที่3หรือว่ามีปัญหาเรื่อง สภาพแวดล้อมทางบ้านหรือว่าที่ทำงานเขาไม่ให้รักคนในที่ทำงานเดียวกันออฟฟิศเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็เลยมีปัญหามีประเด็นบางอย่างLGBT ก็อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันนะ ที่มันเป็นอะไรที่แบบ มันดูแบบค่อนข้างหมิ่นเหม่ผมไม่ได้ใช้คำว่าผิดศีลธรรมนะแต่ผมใช้คำว่าหมิ่นเหม่ <laughs> อ่ะเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวเรื่องอะไรอ่ะทีนี้1 2 3 4สำหรับคนที่อยากเพิ่ม passion ให้เขานะครับ มันมีความมินเมนะเสียวๆ <laughs> Magician 5ไม้เท้า5ถ้วย และ ราชาเหรียญ ผมมองว่าเรื่องที่ฝ่ายนู้นหวั่นไหวก็จะเป็นเรื่องคำพูดคำจาท่าทางจริตอะไรแบบนี้น้ำหอมอะไรแบบนี้นะครับเขาก็ชอบพวกนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ความที่ว่าคุณไม่เหมือนเขาอ่ะคุณมีความคิดที่แตกต่างจากเขาคุณเป็นคนที่แบบ กล้าที่จะเขาเรียกว่าอะไรกล้าที่จะเผชิญหน้ากล้าที่จะเถียงอ่ะ ชี้ผิดชี้ถูกอ่ะกล้าชี้ผิดชี้ถูกอ่ะด้วยความที่ว่าเพื่อนๆเป็นคนอย่างเงี้ยคือเขาก็ชอบมากนะครับ เหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะสับกันก็ได้นะมันเหมือนกับว่าเขากับเราอ่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นอย่างเงี้ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งจะตรงกันข้ามซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่มาเลือกกองเนี้ยโดยส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายเป็นเพื่อนมากกว่านะครับที่มีเสน่ห์ตรงคำพูดการใช้เหตุผลความฉลาด คืออยู่ใกล้เราแล้วเขารู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันน่ะ ตรงนี้แหละที่มันเป็นเสน่ห์ที่มันไม่เหมือนกันมันรู้สึกว่าแบบ มีความคิดเป็นของตัวเองไงคือไม่ใช่เป็นคนที่แบบไปตามเขาต้อยต้อยต้อยทุกอย่างนะครับเนี่ยทำให้คุณมีเสน่ห์ในสายตาเขานะครับก็กองที่1นี่ก็ขอให้โชคดีนะครับผมแต่ว่าคุณต้องไปตามหาอีกนิดนึงนะครับว่าไอ้กำแพงที่มันกั้นอยู่ระหว่างเราอ่ะคืออะไรถ้าเกิดเป็นมือที่3เนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ LGBT หรืออะไรแบบนี้เป็นรักที่มันดูค่อนข้างมินเมย์อันนี้ก็ยังพอแบบสู้ต่อไปได้เนาะอันนี้ในใจผมนะแต่ไพ่ไม่ได้บอกนะถ้าเกิดว่าอยากรู้แบบว่ามันจะไปต่อได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มี topic อื่นๆเช่นกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับชาวกองหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะแชร์มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายเชิญเขียนเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับเราจะกดไลค์ให้กันและกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเรามีท้ายคลิปคุยกันอีกนิดนึงสวัสดีด้วยครับผม กราบสวัสดีชาวกอง2กองเบี้ยของเรานะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่กันเลยแล้วกันนะครับ topic ของเราวันนี้คือเวลาที่อยู่ใกล้กันหวั่นไหวบ้างไหมนะครับ อัศวินถือเหรียญ7ไม้เท้า3เหรียญแล้วก็3ถ้วยนะครับ คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อเรานะครับ ผมมองว่าคนนี้ <laughs> เขาหวั่นไหวง่าย แต่ผมไม่แน่ใจคือ เอางี้ดีกว่า topic ของเราคือเวลาอยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมเขาหวั่นไหวแน่นอนครับแต่ประเด็นที่ผมอยากจะแถมให้ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากพูดนะเพราะมันไม่ได้ตรง topic เท่าไหร่นะครับ แต่เอาเป็นว่าเราเปิดไพ่มาแล้วแล้วความรู้สึกจากไพ่มันเด้งขึ้นมาฟ้องผมเนี่ยผมต้องพูดนะครับ ประเด็นคือว่าเขาหวั่นไหวกับทุกๆคนหรือเปล่านะ เพราะคนคนนี้เนี่ยผมมองว่าแบบเขาหวั่นไหวง่ายอ่ะเหมือนเป็นคนธาตุน้ำอ่ะ เป็นคนธาตุน้ำที่มันไม่ใช่ธาตุน้ำแบบใจเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นธาตุน้ำที่แบบโลเลนึกออกไหม <laughs> อยู่ใกล้ใครก็ไหลไปตามนั้น นี่ไม่ใช่อัศวินถือเหรียญนะอัศวินถือถ้วยถ้าเมื่อกี้ผมบอกว่าอัศวินถือเหรียญขอโทษด้วยนะครับถือถ้วยจริงๆนะผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะครับแต่ถือถ้วยนะครับ เขาหวั่นไหวกับทุกคนนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเขาหวั่นไหวกับทุกคนตอนแรกเอ๊ะมองเป็นเหรียญหรือเปล่าวะหรือว่าพูดผิดหรือเปล่าวะไม่ใช่นะครับ เขาเป็นผู้ชายที่หวั่นไหวกับทุกคนเขาเป็นผู้หญิงเธอเป็นผู้หญิงที่หวั่นไหวกับทุกคนนะครับเขาหรือเธอคนนั้นนะครับ ดูซิว่าเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวเรื่องอะไรครับผม1 2 3 4คือคนนี้เขาชอบเข้าสังคมนะครับเวลาเขามีสังคมเขาจะมีความสุขเขาจะมีเรื่องให้คุย ผมเกรงว่าคุณนั่นแหละจะเป็นฝ่ายไปหวั่นไหวกับเขานะครับไม่ใช่เขามาหวั่นไหวกับคุณเขาอาจจะหวั่นไหวกับคุณด้วยนั่นแหละตามคำทำนาย แต่คุณหวั่นไหวกับเขามากกว่าหรือเปล่านี่ผมเป็นห่วงนะครับ อ่ะโอเค คุณเป็นคนที่แบบดูมีฐานะ นะครับคุณมีฐานะคุณมีคลาสคุณมีรสนิยมนะครับถ้าเกิดว่าเขาพูดว่าเขาชมคุณว่าแบบคุณมีรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องดูเขาให้ดีนะเพราะว่าคำว่ารสนิยมมันมีเลนส์ที่ค่อนข้างกว้างอะรสนิยมที่ว่าคือแบบไหน ชอบแต่งตัวมอซออย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นรสนิยมนะรสนิยมแบบมอซออย่างเงี้ย เขาว่ามีรสนิยมคือเวลาที่เขาชมอะไรคุณนะคุณต้องถามเขาว่าแบบไหนนะครับแต่คุณก็อาจจะไม่ต้องถามก็ได้ สำหรับบางคนที่ไม่อยากถาม ก็คือประมาณว่าอยากใกล้ชิดเขาเลยก็ไม่ต้องถามแต่ว่าคุณอยากได้อะไรที่แบบมันดูจริงจังกว่านี้มันดูมีเบื้องลึกกว่านี้คุณถามได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือ คนนี้คุณก็อย่าเพิ่งไปคอยอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายดูเขาให้ทั่วๆก่อน เพราะหวั่นไหวกับคนง่ายนี่เกินใครเข้ามาคุยใครเข้ามาปาร์ตี้ใครเข้ามาอะไรเนี่ยเขาก็แบบ หวั่นไหวผมกลัวเขาจะเป็นคนใจโลเลนิดนึงนะคนเนี้ย <laughs> นี่ผมเน้นมากเลย คนดูอาจจะบอกคุณไม่ได้ถามอะไรอย่างเงี้ยนะมันรักกันมันจึงต้องเตือนนะครับ เขาหวั่นไหวในความเป็นแบบเป็นเสน่ห์เนาะเป็นคือเวลาเจอแล้วก็ passion เลยอะเจอแวบแรกแล้วก็รู้สึกว่าแบบโดนใจเลยอะแล้วมันจะมีบางอย่างที่ขัดใจเหมือนกันนะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วมันจะโดนใจในเรื่องของการที่เราเนี่ย ดูมีฐานะดูมีระดับ ใครหลายคนที่เลือกกองนี้คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะค่อนข้างจะรวยนะครับ ค่อนข้างจะรวยและสวยนะครับ เขาก็ถึงได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจึงได้ตามหานะครับก็ยังไงก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับว่าเขาจริงใจหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากเป็นการบ้านสำหรับคนกองนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับชาวกอง2ถ้าพูดอะไรแรงไปขอประทานอภัยด้วยนะ พี่เข้มไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอะไรจะแชร์มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายเชิญเขียนเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับผมเราจะกดไลค์ให้กันและกันเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่ อยากจะ ไปแล้วก็บ๊ายบายครับผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะคุยกันท้ายคลิปก็ จะได้เจอกันท้ายคลิปนะครับกดที่ท้ายคลิปแล้วก็คุยกันอีกนิดหน่อยครับหวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับผมกราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกอง3กองบิชอปของเรานะครับผม topic ของเราวันนี้ก็คือเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมนะครับ เอาล่ะเราจะมาดู คำทำนายของเราเลยแล้วกันนะครับ5ถ้วย The Fool 6ถ้วยแล้วก็ The Sun นะครับ คนนี้เนี่ยมีกิมมิคของความเป็นแบบ เหมือนไพ่ก็บอกว่าเขาเคยหวั่นไหวนะครับ ต้องดูว่าคนนี้เป็นเพื่อนเก่าเราหรือเปล่าเป็นรักเก่าเราหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องหรือว่าเป็นแฟนเก่ารักเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ เขาเคยหวั่นไหวนะ ผมมั่นใจว่าในอดีตเขาเคยหวั่นไหวแต่ปัจจุบันเนี้ย คุณอาจจะต้องเพิ่ม passion ให้เขาสักหน่อยอ่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าปัจจุบันเนี้ยเขา แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเวลาเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าแบบก่อนหน้านี้เขาเคยหวั่นไหวไหมเขาหวั่นไหวแต่ว่าไพ่อะส่วนใหญ่จะชี้ไปในทางอดีต <laughs> เป็นรูปอดีตว่าแบบเขาเคยหวั่นไหวมากมายอะไรแบบนี้นะครับ ตอนแรกๆ คือเขาก็แบบห่างกันนะครับเขากับเราห่างกันเนาะมันเหมือนกับว่าช่วงก่อนหน้านี้เหมือนไม่ค่อยได้สนิทกันอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวนะครับแต่ว่าในอนาคตอ่ะ คือปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ค่อยหวั่นไหวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในอนาคตอ่ะคือมันจะมี keyword ของคำว่ากลับมาแล้วก็ใหญ่โตนะครับ เขาจะหวั่นไหวมากกว่าเดิมนะแต่ประเด็นคือว่าตอนนี้มันผมมองว่ามันยังไม่ได้นะครับมันยังไม่ได้ ดังนั้น เราจะเข้าคำถามที่2นะครับ เวลาที่อยู่ใกล้กันเขาจะหวั่นไหวเพราะอะไรนะครับ4ใบครับผม1 2 3 4สิ่งที่เขาจะหวั่นไหวในตัวของเราได้ก็คือ ความมั่นคง อย่างแรกเลยที่ผมเห็นก็คือความมั่นคงนะครับแล้วก็ ในอดีตที่ผ่านมาเคยคุยเรื่องอะไรกันนะครับคุณต้องใช้คำพูดนิดนึงครับ Magician ผมลืมขานชื่อไพ่หรือเปล่านะ ก็จะมี9ไม้เท้านะครับ Magician ราชาเหรียญแล้วก็ The Star นะครับ คือมันเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาอะไรแบบนี้พยายามคุยถึงอดีตที่แบบแสนหวานหรือว่าหอมหวานหรือมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยพยายามคุยเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูไม่ค่อยหวั่นไหวเท่าไหร่แล้วแต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะสร้าง passion สร้างความหวั่นไหวให้เขาได้อยู่นะครับแล้วก็จะหวั่นไหวหนักมากนะคนเนี้ย ดังนั้นคุณต้องใช้ความใจดีความใจเย็น นะแล้วคุณก็ต้องมี sense จับความรู้สึกเขาได้ด้วยนะครับ คงไม่ยากเกินไปเนาะสำหรับคุณเนาะแล้วก็แสดงความมั่นคงนิดนึงนะคือประมาณว่าแบบ อย่าเหยาะแหยะอย่าคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ให้ไปทำตัวเป็นของตายนะแต่ผมกำลังจะพูดว่า อย่าคบเผื่อเลือกมากอย่าทำตัวเจ้าชู้มากอะไรแบบนี้เขาจะไม่ค่อยชอบนะครับเขาจะชอบอะไรที่แบบมันเป็นราชาเหรียญเนาะมันก็จะมีความมั่นคง นะครับดูแบบแข็งๆหน่อย แต่ถ้าดูอ่อนโยนไปดูแบบ ดูเป็น หยอดอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือคนนี้เขาจะไม่เอานะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ลองย้อนมองเรื่องเก่าๆดูนะครับว่า เหตุการณ์ไหนที่แบบคุยแล้วมันรู้สึกดีเหตุการณ์ไหนที่แบบคุยแล้วมันน่าสนใจนะครับเราสนใจอะไรเขาและเขาสนใจอะไรเรานะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันถ้าคนนี้อยากไปต่อนะนี่ก็เป็นโอกาสที่จะสร้างความหวั่นไหวนะครับ เพราะอดีตที่ผ่านมาใช่แต่ปัจจุบันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่นะครับแต่อนาคตก็เป็นไปได้นะครับ ให้ลองมองย้อนดูอดีตที่ผ่านมา ว่าเรากับเขาทำอะไรกันคุยอะไรกันนะครับโอเคครับผมสำหรับชาวกองที่3กองบิชอปก็สวัสดีด้วยครับผมหวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆที่ท้ายคลิปถ้าเพื่อนๆมีอะไรแชร์มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายเขียนได้ในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันท้ายคลิปครับผม กราบสวัสดีด้วยครับผมชาวกองที่4กองม้านะครับผม เราอยู่กันใน topic ที่ว่า เวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมนะครับเอาล่ะพี่เข้มจะเริ่มเปิดไพ่เลยแล้วกัน Magician ครับผม5ดาบ2ไม้เท้าอ๋อแล้วก็ Lover ดีเว้ย คือก่อนอื่นต้องบอกว่า ในคนนี้เป็นคนที่แบบ ผมมองนะว่าถ้าดูจากตรงนี้เขาค่อนข้างจะใช้เหตุผลเยอะ แล้วเวลาที่เราคุยกับเขาอ่ะ มันเหมือนกับ เรากับเขาอ่ะเข้ากันไม่ได้อ่ะก่อนหน้านี้คือเคยทะเลาะเคยอะไรกันหรือเปล่านะครับเคยแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันจนกระทั่งแบบแตกแยกกันอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็มันก็เหมือนกับว่าตรงนี้มันเริ่มจุดประกายอะไรบางอย่างจุดประกายให้เขาคิดหรือว่าให้เขามองอะไรบางอย่างนะครับมันก็จะมีการสอดส่องกันเกิดขึ้นเขาอาจจะรู้ตัวว่าเราแอบมองเขาอาจจะรู้ตัวว่า เขา แปลกใจในความคิดของเราเขาก็เลยมองเรานะครับมองไปมองมามันก็จะกลายเป็นความรักเอาได้นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าณปัจจุบันนี้ผมมองว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันมองว่า มันอยู่ในช่วงที่เหมือนความคิดเห็นไม่ลงรอยกันอะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี้ย ดังนั้นโอกาสที่อนาคตจะหวั่นไหวมันมีสูงนะเพราะไพ่มันจบที่เลเวอร์นะครับใบนี้มันจบที่เลเวอร์กับ2ไม้ มันแค่เริ่มต้นแบบความคิดเห็นมันต่างกันเพราะคนนี้เขาใช้สมองนำ เขาใช้สมองนำหัวใจดังนั้น คนที่เขาจะเลือกมาเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมีความฉลาดในระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้เหมือนตีกันอยู่หรือเปล่าเหมือนงอนหรือเหมือนโกรธอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะครับดังนั้นในอนาคตเขาจึงหวั่นไหวนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ดี มี เดเวลกระเด็นนะครับ <laughs> อ่ะเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวเรื่องอะไรครับผม1 2 3 4แต่คนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นคนแห่งโชคชะตาของเพื่อนๆนะครับ คือไพ่กระเด็นน่ะไม่รู้เป็นเพื่อนๆเนี่ยเป็นหรือเปล่านะครับเป็นเพื่อนๆถือหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมคิดว่า มันคืออะไรที่แบบไพ่ต้องการจะบอกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยแล้วก็ สำนักผมเนี่ย <laughs> เขาค่อนข้างเชื่อกันนะครับ อ่ะ บรรทัดล่างก็จะมี2ดาบ อัศวินไม้ มี เด็กถือดาบแล้วก็มี1ถ้วยนะครับ คำถามคือเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวกับเราในเรื่องอะไรนะครับ หวั่นไหวกับเราในเรื่องที่ว่า เขามีอะไรคล้ายๆกับเราอ่ะ คนนี้มันเป็นคนของโชคชะตาผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เจอกันรักทางไกลหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าต้องบินต้องเหาะต้องเหินไปหากันอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้เราสองคนอาจจะต้องติดต่อกันในทางอินเทอร์เน็ตหรืออะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบ มันเหมือนเจอในที่ที่ไม่น่าจะเจออ่ะ เช่นตามเว็บไซต์ตามเว็บบอร์ดตามเกมออนไลน์ตาม Facebook ตามอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็สถานที่แปลกๆที่แบบไม่น่าจะเจอกันนะครับ มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ แต่ว่าโชคชะตาเหมือนก็เหวี่ยงเขาให้มาโดนเรานะครับแล้วก็เหวี่ยงเราให้ไปโดนเขานะครับ แล้วเราก็มาถามถึงเขาในตอนนี้นะครับ เนี่ย ผมมองว่า เขามองในเขามองเราในความที่แบบ ความที่เราเป็นคนหัวดื้อหัวแข็งเนี่ยไม่เหมือนกับเขานะครับ เป็นคนที่ ไม่ได้คล้อยตาม จริงๆคนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาขาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าเขาจึงมองหาอะไรที่แบบ ตรงข้ามกับเขาแบบคนละขั้วเลย คือเขาจะไม่มองอะไรที่มันเหมือนกับตัวเองอะ่ะ มันเหมือนประมาณว่าเรากับเขาต่างกัน บางคนเนี่ยอาจจะต่างกันในเชิงนิสัยอย่างเดียวนะแต่สำหรับบางคนน่ะ ต่างกันแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตานะขาวกับดำอ้วนกับผอม อะไรแบบนี้เลยนะครับผมคือมันต่างกันในเบอร์นั้นเลยนะครับทำให้แบบ เราสองคนนี่ต้องฟาดฟันกันในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าไอ้การฟาดฟันกันเนี่ยผมมองว่ามันแบบ มันปลุกเร้า passion ในตัวเขานะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่การที่คุณเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มันเหมือนมันปลุกเร้าสัญชาตญาณนักล่าในตัวเขา <laughs> โอ้โหพูดอะไรออกมารุนแรงเหลือเกินพี่เข้มคลิปนี้ <laughs> โอเคครับผมจุดนี้นะครับผมที่ทำให้เขาเริ่มหวั่นไหวแต่เพียงแต่ว่าเราอย่าไปฟาดฟันกับคนนี้มากมายนะครับเวลาที่เราฟาดฟันอะไรเนี่ยใช้เหตุผลนิดนึงเพราะถ้าเกิดว่า Magician นำผมมองว่าเขาเป็นคนที่ แบบ อย่ามา baseless กับฉันอะไรแบบเนี้ยอย่ามาแบบไร้ซึ่งที่อ้างอิงหรือว่าที่อ้างอิงนี้มันแบบมันใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าทำแบบนั้นนะครับคือคุณต้องมีวิชาการของคุณเพียงแต่ว่าถ้ามันต่างจากเขา เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนความคิดมาเชื่อตามที่คุณเชื่อ หรือเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนคุณให้ไปเชื่อแบบเดียวกับเขาแต่ตรงนี้มันเพิ่มความน่าสนใจเพราะคุณจะดูเป็นคนฉลาดในสายตาเขาและเขาชอบคนแบบนี้ครับผม โอเคครับผมสำหรับชาวกองสี่นะครับ หวังว่าจะโดนใจกับเพื่อนๆนะครับคำทำนายนี้ แล้วหวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆคลิปหน้าหรือไม่ก็คุยกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับผม กราบสวัสดีชาวใต้กองทุกท่านนะครับผมดูเหมือนว่าจะมีคนนอนหลับนอนเก็บเอาไปฝันร้ายนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยใครหลายๆคนที่มาเล่นกองนี้เนี่ย มาเล่น Pick a Card ใน topic นี้เนี่ยน่าจะรู้สึก แบบว่า <laughs> เราน่าจะไปหวั่นไหวกับเขาก่อนนะครับ นะดังนั้นเวลาที่อยู่ใกล้กันเขาหวั่นไหวบ้างไหมก็อย่างที่เพื่อนๆได้เลือกนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าแบบมันยังไม่โดนมันยังไม่ใช่ ก็ใจเย็นๆนะครับ passion เนี่ยบางทีมันอาจจะสร้างได้ในอะไรบางอย่างครับแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันก็อาจจะสร้างไม่ขึ้นเพราะว่า passion มันเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนบุคคลเนี่ย บางคนก็เห็นแบบ หุ่น อย่างนี้เท่านั้นเขาถึงจะ turn on อะไรแบบนี้ก็มีนะครับ โอเคผมขออวยพรนะครับให้เพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ประสบความสำเร็จในความรักนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุข happy ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไลค์แชร์ Subscribe เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ทำงานดูได้นะครับถ้าใครมีอะไรแชร์เขียนเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับเราจะกดไลค์ให้กันและกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันลากันไปครับผมสวัสดีด้วยครับ